รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เมืองไทยสวยทุกที่เท่ทุกสไตล์การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
และในช่วงของเมืองไทยน่ารู้ในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นกิจกรรมดีๆ ที่ส่งเสริมการท่องเที่ยวเช่นเคยค่ะ วันนี้เราพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ พร้อมกับที่จะให้ผู้ชมเนี่ยได้ท่องเที่ยวอย่างสะดวกกับเส้นทางสายชาค่ะ มีข่าวสารอะไรที่น่าสนใจบ้างไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ
เส้นทางสายชาที่ว่านี้คือเส้นทางท่องเที่ยวที่ผ่านการรับรองมาตรฐาน เอส เอช เอ เพื่อความปลอดภัยด้านสุขอนามัย พร้อมด้วยบริการที่ดีเยี่ยมค่ะ ซึ่งททท.ร่วมกับสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวภายในประเทศ เตรียมจัดโปรแกรมตามเส้นทางไว้ต้อนรับนักท่องเที่ยว อาทิแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมอย่างต้นจามจุรียักษ์ เมืองมัลลิการศหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ที่พักที่รองรับกิจกรรมท่องเที่ยวอย่างน่าประทับใจ อย่าง River Kwai Resotel River Kwai View บรรยากาศสวยๆ ติดสะพานข้ามแม่น้ำแคว รวมถึงร้านอาหาร ชุมชนผ้าขาวม้าบ้านหนองขาว และชุมชนบ้านหนองโรง กับกิจกรรมอาบป่า ให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสธรรมชาติอย่างลึกซึ้งอีกด้วยค่ะ
แต่จะบอกว่าเส้นทางเนี้ยอาจจะเป็นเส้นทางนำร่องนะคะ เป็นโมเดลที่ทางสมาคมผู้ประกอบการธุรกิจในประเทศเนี่ยมีความตั้งใจ เปิดเส้นทางใหม่ๆ ที่กาญจนบุรีเนี่ยมีความพร้อม แล้วเรามีความรู้สึกว่าเรามาพักที่เนี่ยปลอดภัยไม่แตกต่างจากบ้าน อันนี้ก็เป็นคุณลักษณะที่ดีนะคะของการท่องเที่ยวที่สทนเนี่ยได้นำมาเปิดเป็นเส้นทางนำร่อง
โดยโปรแกรมท่องเที่ยวนี้ ผู้ประกอบการนำเที่ยวที่ร่วมเดินทางกว่า สามสิบ ราย จะได้จัดทำเพื่อนำเสนอแก่นักท่องเที่ยวเดินทางกันได้อย่างสุขใจค่ะ
กล้าพูดได้เลยว่าเมืองเที่ยวเมืองกาญปลอดภัยไร้โควิดนะครับนั่นก็สิ่งสำคัญก็คือต้องขอบคุณทางผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับแล้วก็ผู้ที่อยู่ในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวทั้งหมดในจังหวัดกาญจนบุรีที่สำคัญที่สุดก็คือนักท่องเที่ยวครับอยากให้ปฏิบัติตามกฎข้อบังคับของแต่ละจังหวัดแต่ละสถานที่แต่ละแหล่งท่องเที่ยวมีว่าจะเป็นโรงแรมรีสอร์ทก็มีการบริหารจัดการที่ดีอันนี้เยี่ยมยอดมากๆต้องยกนิ้วให้กับจังหวัดกาญจนบุรีเลยครับ
เที่ยวไทยอย่างมั่นใจกับมาตรฐานความปลอดภัยภายใต้สัญลักษณ์ เอส เอช เอ นะคะ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจัดโครงการ Amazing Thailand Grand Sale สองพันยี่สิบ ภายใต้แนวคิด Non-Stop Shopping มุ่งกระตุ้นการใช้จ่ายของนักท่องเที่ยว และช่วยเหลือผู้ประกอบการหลังวิกฤตโควิด สิบเก้า โดยมีพันธมิตรและผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมท่องเที่ยว ร่วมโครงการมอบสิทธิพิเศษในการช้อปปิ้งมากมาย ทั้งสินค้ากลุ่มแฟชั่น กีฬา เทคโนโลยีการสื่อสาร ของตกแต่งบ้าน ของใช้เด็ก อาหาร โรงแรม สปา และบริการด้านการท่องเที่ยวต่างๆ โปรโมชั่นลดราคาสูงสุด แปดสิบ สิบเปอร์เซ็นต์ ระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคมถึง สิบห้า กันยายนนี้ รับสิทธิ์ลุ้นรางวัลใหญ่อาทิ รถยนต์มิตซูบิชิเป็นต้นค่ะ และอื่นๆอีกมากมาย รวมมูลค่ารางวัลกว่า หนึ่ง ล้านบาท
เนื่องจากสถานการณ์โควิดที่ยังระบาดอยู่นะคะที่เรายังไม่เปิดประเทศเนี่ยเราก็มีกลุ่มเป้าหมายก็คือกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวไทย แล้วก็ expat ที่อยู่ในเมืองไทยนะคะในส่วนผู้ประกอบการเนี่ยก็ได้พร้อมใจกันให้ส่วนลดที่พิเศษมากๆ แล้วก็จะไม่ใช่แค่ในห้าง แต่ในทุกๆพื้นที่รวมถึงสินค้าท่องเที่ยวชุมชนแหล่งท่องเที่ยวชุมชนน่าจะทำให้เกิดการหมุนเวียนทางด้านของรายได้ไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทค่ะ
บ้านเราแสนสุขใจ แม้จะอยู่ที่ไหน ไม่สุขใจเหมือนบ้านเรา
เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ หกสิบสาม พรรษา ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์น้อมรำลึกในพระกรุณาธิคุณ จัดทำชุดแบบอักษรพระราชทานจุฬาภรณ์ลิขิต หนังสือเฉลิมพระเกียรติชุดศรีสว่างควัฒน์เพื่อจารึกพระนามและพระเกียรติคุณในโลกดิจิทัล เผยแพร่พระประวัติพระปรีชาสามารถ และพระกรณียกิจของพระองค์สืบไปค่ะ
ฟอนต์เนี่ยนะครับอยากจะให้ทุกคนได้ไปดาวน์โหลดใช้นะครับเนื่องจากว่าเป็นตัวแทนของทูลกระหม่อมเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์นะครับแล้วก็พอมันอยู่บนโลกที่ดิจิทัลเนี่ยมันก็จะอยู่ตลอดไป ส่วนหนังสือนั้นก็จะเป็นประวัติต่างๆที่พระองค์ท่านได้ทรงอุทิศพระวรกายเพื่อประชาชนคนไทยจริงๆเรื่องของหนังสือเกี่ยวกับกรมพระในกรุงรัตนโกสินทร์ก็จะได้เป็นประวัติศาสตร์มีที่มาที่ไปอย่างไร
สสว จับมือ ซี ซี ไอ ซี ประเทศจีนและเซ็นทรัลแลบร่วมตรวจรับรองมาตรฐาน พร้อมติด คิว อาร์ Code สร้างความมั่นใจให้ผู้บริโภค เตรียมพร้อมส่งออกไปจีนหลังโควิดทุเลา ซึ่งประเทศจีนเป็นคู่ค้าอันดับหนึ่งของไทย และมีอัตราขยายตัวอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดมะพร้าวน้ำหอมจากบริษัท เอ็น ซี Coconut เป็นสินค้าที่ได้รับความนิยมจากชาวจีนมาก ได้รับการตรวจรับรองมาตรฐานและติด คิว อาร์ Code เป็นที่เรียบร้อย จึงเป็นสินค้านำร่องจากไทย ที่จะสร้างความมั่นใจแก่ผู้บริโภค พร้อมเชิญชวนกลุ่มผู้ประกอบการร่วมตรวจสินค้าเพื่อยกระดับและส่งออกสินค้าได้อย่างมั่นใจค่ะ
ตัวนี้เป็นนำร่องสอบถามเรื่องตัวของมาตรฐานสสวมองว่า ในการเชื่อมโยงต่างๆตลาดที่เริ่มเปิดขึ้นนะครับเราอยากจะให้สินค้าไทยเนี่ยสามารถไปได้สะดวกแล้วก็มีจุดขายเป็นที่รู้จักของผู้บริโภคในต่างประเทศได้เร็วขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้จะเป็นกลไกหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะเชิญชวนผู้ประกอบการนะครับที่ สนใจในการดำเนินกิจการเพื่อจะไปไม่ว่าจะเป็นในประเทศจีนหรือที่อื่นก็ตาม ตัวนี้จะเป็นตัวที่ใช้ในระบบในตรวจสอบสอบทานได้เกือบทั้งหมดนะครับ
มูลนิธิฟรีแลนด์เสนอทางเลือกประเทศไทยหยุดโรคระบาดไวรัสในอนาคต รณรงค์แคมเปญระดับโลก End Pandemic มุ่งแสดงให้ทั่วโลกเห็นถึงต้นตอของการแพร่ระบาดของโรคติดต่อจากสัตว์สู่คน เพื่อป้องกันการระบาดครั้งใหม่ที่จะเป็นตัวการสำคัญในการทำลายล้างโลก โดยมองว่าประเทศไทยสามารถจัดการป้องกันการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ได้ดีมาก จึงเลือกไทยเป็นประเทศนำร่องในการปิดตายประตูการค้าสัตว์ป่าก้าวสู่การเป็นผู้นำของประเทศอื่นๆ ตามแนวทาง One Health ได้ดีที่สุดค่ะ
เราอยากให้ ทุกประเทศจะห้ามห้ามการค้าสัตว์ป่าอยากให้ ประเทศไทย เปลี่ยนจากชุมทางเป็นสัตว์ป่าของโลกนะครับ ให้เป็น ชาติผู้นำ อนุรักษ์สัตว์ป่า
อีกหนึ่งกิจกรรมเพื่อผู้อุทิศตนแก่ทรัพยากรธรรมชาติ ททท.สำนักงานราชบุรี ร่วมกับภาคเอกชน ส่งมอบชุดโซลาร์เซลล์ให้กับหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติ ที่ทจหนึ่งห้วยต้นห้าง อุทยานแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติไทยประจัน ตำบลอ่างหิน อำเภอปากท่อ จังหวัดราชบุรี เพื่อจะได้มีไฟฟ้าใช้ตามความจำเป็น ซึ่งหน่วยแห่งนี้มีเจ้าหน้าที่ หก คน คอยพิทักษ์ผืนป่าถึง ห้าหมื่น ไร่ เป็นอีกกำลังใจในการดูแลผืนป่าให้อุดมสมบูรณ์ค่ะ
หมดเวลาของช่วงเมืองไทยน่ารู้แล้ว วันนี้รายการวิถีธรรมวิถีไทยต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ และพบกันใหม่ทุกเช้าวันพุธทางททบห้านะคะ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ